นี่เลยตัว ยามนั้นจังมาปล่อย โอ้ยมาเล่นน้ำเย็นๆนะคะเด้อเล่นน้ำน้ำกันเด้อพี่น้อง เอาไม่ยังใส่เลย
ออกคุณ ไปทางเบิงทางคุณ
มาเล่นน้ำนะคะ เล่นน้ำนะคะ
จ้า สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณหมอแหม่มมาหด ผักซอยจ้าพี่น้อง
ฮดผักบุ้งแล้วค่ะ
นี่ค่ะหดผักบุ้งซอยจ้า คุณหมอแหม่มไว้มาเล่นน้ำน้ำบ่ซาน ใส่หลาย
บ่ได้เล่นน้ำมันร้อน
ใส่หลายๆก็นั่นยายร้านบ่ใส่หน่อยปานนี้ดิ
เอาก็หดแบบว่า
โอ้ยร้านบ่ยางไว้ปานนี้เด้อเอาบักเปียกชุ่มเลย จอมจุ้นก็มานะคะ กินนมแล้วด้วย สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ใจจ้า
ทำสวยๆทำสวยๆสวัสดีค่ะพูดเพราะๆด้วยค่ะ วันนี้หนูมาทำอะไรคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
หดน้ำต้นนั้น
อ่าพูดใหม่สิคะหนูเติมน้ำผักบุ้งใช่ไหมคะ นี่นะคะ แล้วก็มีคุณยายนะคะนู่น ยางนี่คุณพี่น้องมาเบิงมาเบิงสวนน้ำจ้ะ นะคะ แมน โฟกัสค่ะ นู่นล่ะค่ะประตูนะคะ ขาวพูนเลยจ้ะ เดินค่ะเดินค่ะเดินค่ะ
อบัตชิโย
โอ้ยแดงจ้อยวอยพุ่น
ของเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยให้กันของร้านก็บ่ได้ใส่ปุ๋ย ฮะ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบลูกอย่าเหยียบ
ยังก็ได้แล้ว ยี่ต้นนั่น
แบบว่าเฮาหด
หนูห้ามเหยียบนะ
เฮาหดไปรอบนึงแล้วบัดนี้รอบสองเฮาก็หดกลับมาอีก แบบว่าสองรอบไหม
มาแล้วสุ่มเดียวเดียวเลยร้าน สองฟังพร้อมหมดแล้ว ให้น้ำผักนะคะพี่น้อง นี่เด้อจ้าเด้อพี่น้องเบิ้งนะเบิ้งข้าวโพดเด้อจ้าเด้อดูข้าวโพดยายหลาน
จุ
Channel นะคะอยู่ดูข้าวโพดยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่นะคะ ดูนะคะ
ว้าวแม่
เกิดเป็นหย่อมๆนะคะ พี่น้องค่ะ
แม่ สวยมากเลยอ่ะ
สวยมากใช่ค่ะใช่
เกิดเยอะมาก
จ้า
แต่นี้ทำไมมันน้อยจัง
ฝั่งนู้นจะสวยนะคะ ให้ดูนะคะ
จังว่ามีเขียดอีโมมาโอนเนาะ
<laughs> เดี๋ยวค่ะพี่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งข้าวโพดเด้อจ้าเด้อ
คือว่ามีเขียดมาโอนนะเขียดอีโมไหม
สวยๆนะคะ
ได้ไล่คุบเขียด
เกิดเป็นหย่อมๆ
มันนี่พะนะ เยี่ยบ้านพะนะลูก
จ้า
อืมไม่เอา
เอิญเราเอิญหมาเรา นี่นะคะ คุณหมอแหม่มนะคะ
เขาเอิญคุกกี้
คุณหมอแหม่มมาหดผักซอยเด้อจ้าพี่น้อง ไปเดินค่ะเดินขยับไปเดินขยับไปหนูอย่าเหยียบสายนะคะ ถ้าเหยียบสายแล้วน้ำมันไม่ไหลนะลูก
เล่นน้ำมักเล่นน้ำอยู่ข้าวโพดแม่คือบ่หดมันแหน่เห็นว่ากัน
สองฝั่งนะคะพี่น้อง ก็หดจังสี่ละเออยื่นถึงซ้ำใดก็ถึงถึงซ้ำนั่นนะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะหดแค่นี้แหละ แต่อันนั้นอันอันว่าถือพุ่นอันว่าถือน้ำพุ่นงามบักคัก อันอันอันถือน้ำว่าปันใดเนี่ย
มันดินแกนสั่นแล้ว
ถือต้องดินมันแน่นนะคะ ดิน
แกน
อันนี้เป็นจะเป็นดินทรายปนปนดินอะไรนะ
ปนตม
<laughs> ทรายปนตุ่ม
อืม
เขาเรียกดินโคลนนะคะ แล้วทีนี้มาไถพอไถปุ๊บนี่นะคะ
ดม
มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าถ้าเรายังไม่ปรุงดินนะคะ ปลูกผักก็ไม่งามเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
สำหรับสำหรับยายหลานจอมจุ้นนี้นะคะ
ยังมือเปียก
ไม่รู้ว่าจะมันเป็นมันเป็นยังไงการทำการทำสวนเนี่ยไม่เคยค่ะทำค่ะ
เอ้ยมือเปียกแล้ว
คิดว่าจะทำได้แต่หารู้ไม่ทำแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง มันจะโตช้านะคะ ถ้าดินเราเนี่ยนะคะ พร้อมที่จะปลูกแล้วเนี่ยมันจะเร็วนะคะ มันจะงามไวเด้อพี่น้อง
ไม้มันก็ดูใจ่มีคุณนากระแทง
แต สำหรับ ยายหลานจอมจุ้นนี้นะคะ
จุงมันจะ
เอ่อ
เรามันนี่
คนไม่เคยทำก็ไม่ได้ทำแล้วไม่ปรุงดินแล้วก็ปลูกเลยค่ะพี่น้อง
จำจุน จำจุน
นะคะ จอมจุ้นจริงๆพี่น้อง จอมจุ้นจริงๆนี่นะคะให้ดู
จอมดื้อเพราะว่า
ให้ดูยาวๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยนะคะ การปลูกผักรดผักเนี่ยนะคะ ถ้าคนเราเนี่ย ไม่รู้จักวิธีการปลูกนะคะ มันก็จะโตช้านิดนึงนะคะ พี่น้อง ถ้าบอกว่ารู้ไหมวิธีปลูกอะรู้ค่ะ แต่ แต่สำหรับดินน่ะ เขาจะปรับทันไหม นี่นะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ให้การติดตามให้การสนับสนุนกดแชร์กดไลค์ให้กับยายหลานนะคะยายหลานแฟมิลี่นะคะ ก่อนหน้านะคะจะเป็น
จอมจุน
ก่อนหน้าจะเป็นยายหลาน
จอมจุนแฟมิลี่
ชาแนลนะคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่นะคะ พี่น้อง
ยายหลานจอมจุน Channel แฟมิลี่
ขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ให้การติดตามนะคะ นี่ค่ะดูไปยาวๆเลยจ้าพี่น้อง
น้ำตกนะครับพี่น้อง
น้องน้องมันนี่มีอะไรเสนอให้กับอ่าให้กับ <coughs> แฟนคลับไหมคะ อยากให้อยากให้แฟนคลับทำอะไรบ้างคะ ชักชวนชักชวนแฟนคลับมาปลูกผักกับหนูเร็ว
อยากให้แฟนคลับทำงาน
อ้าว
และอยากให้แฟนคลับได้ตังค์เยอะๆ
โอ้ได้ตังค์เยอะๆเลยเหรอคะ อืม ถ้าอย่างนั้นให้เอฟ
เดี๋ยวจะ
ซี ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขด้วยไหมคะ อืมขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
แล้ว แล้วจะให้ แล้วให้
เงินไหลกองทองไหลเข้าทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้
ให้ แล้วก็ให้ได้บ้านใหม่
อ ให้ได้บ้านใหม่สวยๆเลยนะคะ เงินเต็มกระเป๋านะคะล้นกระเป๋าล้นเอามาหามันนี่ด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะก่อนขอบคุณมากค่ะ
แล้วให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ บ๊ายบาย ยิ้มหวานหน่อย